อย่าเฝ้าเราตั้งสติ
ตั้งสติหยังล้างแผลซื้อมันไม่ได้ตั้งสติดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเจ็บมันกัดมันกัดมันเจ็บ อย่าอย่าบอกแม่ใจเย็นเย็น
ถ้าไม่นี่แม่พาไปหาหมอ
เดี๋ยวหนูสัญญาว่าหนูจะทำเดี๋ยวมันแสบมันกัดหนู
หนูจะทำตอนไหน
ก็อีกแป๊บนึงหนูตั้งใจก่อนหนูขอตั้งสมาธิก่อน มันกัดมันกัดมันกัด
มันอันนั้น
จะเฝ้าแม่ใจเย็น
เห็นว่ามันกัดเดี๋ยวเดี๋ยวมันกัดเศร้านี่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวแม่แม่
ปวดหัว
ใจเย็นหนูจีบ
อีเห็นไทยกูก็เวอร์ ว่าจัก
มันได้ตั้งสติเนี่ย
หนูเจ็บ
ใส่ระยาข่อยเอามา
ก้อนทำอะไร ก้อน มันเป็นอะไรก้อน จำเรื่องสอง อย่ามาหลับก้อนหลับสอง เป็นอะไรมันง่วงนอนเหรอ
ขีดยาให้ฉันตายไปเกิดมา นี่เป็นคำขอร้องคนไข้
ผมมีลูกชายสุดที่รักอยู่สองคน ตามที่รักคุณพ่อ ลงทุนซื้อเครื่องฟอกอากาศ ตัวเนี้ย ยี่ห้อเสี่ยวมี่ มาให้พ่อใช้คนโตจบวิศวะคอมพิวเตอร์จุฬา คนเล็กจบ เภสัชมหิดลทั้งสองคนทำงานด้วยความรักคุณพ่อซื้อเครื่องฟอกอากาศเสี่ยวมี่มาให้คุณพ่อนอนตั้งแต่ปีหกเจ็ด ตอนนี้เริ่มปีหกแปดครบหนึ่งปีคุณพ่อก็ได้ไปดูใน YouTube บอกว่าต้องล้างเครื่องกรองในนั้น ความที่ เราเองก็ทำไม่เป็น ไปถาม ลูกคนโตบอกว่าให้กดตรงนู้นกดตรงนี้เดี๋ยวออกมาแล้วก็ล้างเครื่องกรองผมกลับมาไม่รู้จะทำยังไงอุตส่าห์ไปเอาไขควงมาเนี่ย นี่ไขควงสองอัน คิดว่าจะมาไขมันก็ไขไม่ได้เลยมองไปปุ่มข้างๆมันมีปุ่มกดอยู่ข้างๆสองอันก็เลยเปิดออกมาเดี๋ยวดูนะครับว่าเปิดมาผมตกกระจาย หนึ่งปีที่ผมฟอกเปิดเครื่องฟอกอากาศมาหนึ่งปี ดูนะครับ เขาฟอกผมมาหนึ่งปีฟอกผมมาหนึ่งปี กรองอากาศ ขาวจั๊วะเลยครับ ไม่มีฝุ่นเกาะเลยครับผม ซื้อมาถึงก็เสียไปคุณพ่อแล้วครับฟอกมาปีหนึ่งเต็มๆฟอกมาปีหนึ่งเต็มๆลูกชายสุดที่รักผมสุดยอดนะครับ